เกิดอีหยังขึ้นพี่น้อง ทัวร์ไปลงเพจป้าแจ๋วอีกแล้วนะคะ ทัวร์ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะจ้ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าเกิดจากสาเหตุที่ป้าแจ๋วนะคะ เพิ่นลงรูป ในรูปนั้นก็มีน้องซัน เล่นกับน้องนาริตะน้องโตเกียว ลงหลายรูปพี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นโพสต์ลงเพจส่วนโตเพิ่นนะคะ เอฟ ซี ฝั่งผู้ใหญ่บ้านก็บ่พอใจนะคะ ไปคอมเมนต์เว้าให้จังซั่นจังซี่ เรื่องว่าสิให้เป็นพ่อไม่ตี ป้าแจ๋วกะบ่ยอมคือกันค่ะ แคปคอมเมนต์ที่เพิ่นคิดว่าเออมาเว้าให้เพิ่นนะคะ ซึ่งเพิ่นกะได้โพสต์นะคะ โพสต์ให้ เอฟ ซี ที่มาคอมเมนต์นั่นแหละว่าเอ่อว่าผีเปรตมาขอส่วนบุญอีหยังสินะพี่น้องกะประมาณนี้ ส่วน เอฟ ซี ฝั่งผู้ใหญ่บ้านก็มาคอมเมนต์ว่าไม่เหมาะสม เอ่อทำร้ายจิตใจพ่อของเขาอะไรอย่างนี้ ไม่ให้เกียรติพ่อของเขาสินะพี่น้อง แต่ว่าทัวร์ก็ลงป้าแจ๋วหลายเด้คอมเมนต์ก็ขึ้นมาปึ๊บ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 บักหลายนิดนึงพี่น้อง บางคนก็บอกว่าให้เอาลูกไม่เลยสินะ บางคนก็บอกว่าสายเลือดมันข้นขาดกันไม่ได้ พ่อก็คือพ่อสินะ บางคนก็บอกเดินหน้าทำมาหากินสินะ บางคนก็บอกทางไผทางมันสินะ ป้าแจ๋วเพิ่นก็แคปคอมเมนต์นั่นแหละขึ้นมาแล้วก็บอกว่า แต่ละมื้อมีผีเปรตมาขอส่วนบุญมาสาปแช่งครอบครัวคนอื่นระวังบาปกรรม วิ่งเข้าหาครอบครัวตัวเองนะจ๊ะเพิ่นว่าจั่งซี้คือก่อนหน้านี้น้องนาริตาก็ได้ไปขึ้นเวทีกับบอสแพรวพราวเด้พี่น้อง ไปขึ้นเวทีแต่วันนั้นฝนมันตกนะ วันที่ไปขึ้นเวทีนั้นก็จะมีเด่นชัย คุณแม่บัวผันทางโสไปด้วย แต่ว่าเมื่อนั้นน่ะ ฝนตกขี้ตมมันหลาย แต่น้องนาริตานั้นได้มาไล่ได้ เอฟ ซี หลายนะ จากด้อมด้อม เอส พี สองหมื่นกว่าบาทนะคะ แต่มันก็มีคลิปไวรัลที่มันออกมาที่ป้าแจ๋วอัดนาริตะ ป้าแจ๋วก็ถามนาริตะว่าเออนาริตะนี่ได้มาไล่ได้ตีบหลายบอนะ แต่น้องนาริตะก็บ่ได้ตอบแบบนั้น นาริตะตอบว่าอ่า มันมีขี้โคลนเยอะนะป้า แล้วก็บอกว่า คนมันน้อย คนหายไปไหนหมด ไปนอนกันหมดแล้วบอสินะพี่น้อง นาริตานี่ฉลาดนะ รู้จักแยกแยะ รู้จักวิเคราะห์ น้องจำได้เด้พี่น้อง ความจำน้องจำได้ดีนะคะคำเว้าคำจาคือผู้ใหญ่นะคะอุ้ยคลิปนี้คอมคอมเมนต์เยอะเลยค่ะ มีคนตัดเป็นคลิปช็อตออกมา อืม บอกว่าน้องนาริตะคำพูดคำจา จะเน้นเวลาพูดนี่เหมือนบอสบิ๊กเลยอีหยังเสียนะพี่น้อง นาริตาหน้าตาก็คือบอสบิ๊กอันการเว้าการจากคือบอสบิ๊กอีกเด้พี่น้อง บางคนก็บอกว่าน้องเป็นคนชัดเจนอยู่แล้ว อืม คือน้องนาริตะนี่ ฮู้จักความพี่น้องเว้าเป็นเว้าเก่ง คำพูดฉลาดหลักแหลมนะคะ น่ารักความสามารถกระหลายอีกเนาะพี่น้อง แต่ใดๆแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไม่ได้ออกมาพูดเรื่องการลงรูปลูกหรือการลงอะไรต่างๆของเพิ่นกับผู้ชายคนอื่นเด้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้เว้าอีหยังเพิ่นก็ เออตั้งใจทำมาหากินไปหั้นนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเว้าให้ฟังอีกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายจ้า สวัสดีจ้า